ครับ
มาดู Civic EL คันนี้มีชุดแต่ง Ultimate Lip Ultimate Lip จะเป็นสไตล์ลิ้นดำนะครับ มีตัวไหนบ้างน้องยุ้ย
ค่ะ มีตัวไหนบ้างนะคะ ดูจากด้านหน้าเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสีดำเลย อยากได้เซ็ตแบบนี้นอกจากนี้นะคะฝากระโปรงหน้าค่ะ เป็น
เราเป็น wrap สีดำหรือว่าจะเป็นสีที่ลูกค้าต้องการก็ได้
เลือกได้ไหมแดงได้ไหมน้ำเงินดำ
ได้หมด
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ไฟตัดหมอกเราก็จะเพิ่มให้ครับ มาดูข้างๆครับ
ค่ะ
ตัวสเกิร์ตรอบข้างเนี่ยก็จะแบนเป็นสไตล์พวกรถยุโรป
ใช่ค่ะ
ส่วนภายในครับ ภายในเดี๋ยวน้องยุ้ยอธิบายว่าตัวไหนมันแตกต่างจากรถธรรมดายังไง
สำหรับภายในนะคะ ปกติแล้วรุ่น Civic EL เกรดเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงาน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกรุ่นแบบสีนี้จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงตามภาพเลยนะคะ จริงๆเบาะเนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าจะเลือกเป็นตะเข็บสีอะไรขาวดำมีทุกอย่างให้เลือกเลยค่ะ
ส่วนตัวสปอยเลอร์ด้านหลังครับก็จะเป็นสปอยเลอร์สไตล์ RS มีกริดดำ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบแนบก็ได้นะครับ
มีให้เลือกหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอื่นก็มีเนาะ
แผ่นยางตรงท้ายรถเนี่ยก็เป็นสไตล์ไบเคนนะครับ เราก็สามารถวางของกันลื่นได้
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยรุ่น Civic EL ครับตอนนี้ มีรถ ทั่วโลกถ้าเกิดว่าต้องการสนใจรถเนี่ยมาไงครับ
ก็นั่งรถมาค่ะ
ไม่ใช่ครับก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับ
มีความวดีค่ะ
เนี่ย ได้ทั้งเซตนี้เลยเป็นตามแคมเปญ
จัดไปทั้งเซ็ตทักมานะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ
ครับ